นี่ตอนตอนนี้อกเล็กอย่างนั้นเนี่ย ได้ไหมตอนนี้ตอนนี้อกอกเล็กนะเนี่ย
หัวมันผ่านเลย
เออเออสูงผ่านแต่อกอะไรอกจะได้ไหมคนเนี้ย
โอเคเนี่ย
เออดูดิ ผอมแม่สงสัยไม่รอดว่ะ คนนี้ผอม คนนี้ผอมจัดคนเนี้ย
โอ้ยน่ากลัวพอว่ะ
ได้ไหม
ผมว่าพอว่ะ อ๋อ
ได้ไหม
เดี๋ยวฟังดิลองฟังดิ
ห้าสิบกว่า ห้าสิบกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร ถ้าห้าสิบกว่าไม่ได้อะ เออเอาใหม่เอาใหม่
วัดวัดแล้ววัดอีกอะไม่แน่ใจ
นี่ก็ห่อสิ เอาละ ครับ ไม่รู้ เอาไงเอาไงแหม เน้นใหญ่เลย
อย่างนี้โอ้โหเอาเอาวัดใหญ่เลยอะเอาให้ได้อย่างเนี้ย
เน้นใหญ่เลยกลัวจะไม่ขาด
คนนี้ไม่ได้ไงวะ อก นานจังเลยอะ
โอ้โห ไม่พอเอาใหญ่เลย